สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูเกิลทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเกิลนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1/1นะคะค่ะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ ไปทำแบบทดสอบเก็บคะแนนนะคะ ในเรื่องอักษรไทยและก็การผสมคำนะคะ โดยข้อสอบของเรานะคะที่จะทำในวันนี้จะมีทั้งหมด 15 ข้อนะคะ คุณครูจะเก็บคะแนนนะคะ ข้อละ 1 คะแนนนะคะ โดยนะคะแบบทดสอบในภาษาไทยนะคะกลางภาคเรียนที่ 1 นี้จะเก็บทั้งหมด 2 ครั้งหรือ 2 รอบนะคะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกหรือว่ารอบแรกนั่นเองนะคะ จะมีจำนวน 15 ข้อนะคะคุณครูก็จะมีการอ่านโจทย์นะคะ ให้นักเรียนได้ฟังและให้นักเรียนได้เลือกตอบนะคะคำตอบที่ถูกต้องได้เพียงข้อเดียวนะคะ ก่อนที่ นักเรียนจะไปทำแบบทดสอบนะคะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีการทบทวนเนื้อหานะคะ ให้นักเรียนก่อนนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทบทวนเนื้อหานะคะ ในเรื่องที่เราจะสอบกันเลยค่ะ
อย่างที่คุณครูได้บอกไปนะคะว่าสำหรับบทเรียนนี้นะคะก็จะมีการทดสอบเก็บคะแนนนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปทำแบบทดสอบนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะในเรื่องที่จะเก็บคะแนนนะคะในวันนี้กันก่อนนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะที่คุณครูจะเก็บคะแนนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของอักษรไทยนะคะ อักษรไทยนะคะก็คือตัวหนังสือที่ใช้ในภาษาไทยนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกันนะคะ ได้แก่1เลยนะคะ มีพยัญชนะไทย 44 ตัวนะคะ พยัญชนะไทยก็ได้แก่นะคะกอไก่จนกระทั่งถึงฮอนกฮูกนะคะ2นะคะจะมีสระไทยนะคะทั้งหมด 32 เสียงนะคะ ปัจจุบันนะคะจะ ตัดเหลือ 21 รูปและก็ 21 เสียงนะคะ3วรรณยุกต์จะมีทั้งหมด 4 รูป นะคะ แต่มี 5 เสียงนะคะ และ 4 เลยตัวเลขไทยนะคะจะมีทั้งหมด 10 ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักนะคะพยัญชนะไทยก่อนนะคะ พยัญชนะไทยมี 44 ตัวนะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยอาจจะออกเสียงเหมือนกันคล้ายกัน หรือว่า แตกต่างกัน นะคะ ซึ่งนะคะพยัญชนะไทยนะคะ อย่างที่คุณครูบอกมี 44 ตัวไล่ตั้งแต่กอไก่นะคะ จนกระทั่งถึงฮอนกฮูกนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นสระนะคะมีทั้งหมด32เสียงนะคะอันนี้เป็นหลักสูตรเก่านะคะถ้าเป็นหลักสูตรใหม่นะคะ สระจะนะคะจะมีทั้งหมด21รูป21เสียงนะคะซึ่งจะตัดนะคะรูป และเสียงสระบางตัวนะคะที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะออกไปนะคะ ต่อไปวรรณยุกต์นะคะวรรณยุกต์จะมีทั้งหมด4รูปนะคะ4รูปนี้ได้แก่รูปอะไรบ้าง4รูปได้แก่รูปเอกรูปโทรูปตรีและรูปจัตวานะคะแต่สำหรับเสียงนะคะจะเพิ่มเสียงที่1คือเสียงสามัญนะคะเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีแล้วก็เสียงจัตวานะคะ วิธีการท่องนะคะให้นักเรียนท่องว่าวรรณยุกต์มีทั้งหมด4รูป5เสียงนะคะไปต่อที่ตัวเลขไทยเลยตัวเลขไทยนะคะจะมีทั้งหมด10ตัวเท่านั้นโดยเริ่มตั้งแต่0 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 นะคะแต่ที่เราเห็นว่าตัวเลขเยอะๆอย่างสมมุตินะคะ89 89 คือการนำ อะไรคะนำตัวเลข2ตัวก็คือ8กับ9มาทำไมคะ มาจับเป็น1จำนวนนั่นเองแต่ตัวเลขนี้มาจาก8กับ9นะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะการประสมคำนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนการผสมคำก่อนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนดูนะคะอันนี้เป็นการผสมคำนะคะจากภาพแล้วก็ ให้พยัญชนะนะคะแทนด้วยภาพนะคะภาพแล้วก็ สระนะคะจะปรากฏรูปสระนะคะอยู่ในนั้นเลย นักเรียนมาดูนะคะนักเรียนมาดูข้อ1นะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดนะคะ การผสมคำคืออะไรการผสมคำก็คือการนำพยัญชนะนะคะแล้วก็สระเนี่ยมาผสมกันนะคะทำให้เกิดเป็นคำขึ้นมานะคะนักเรียนมาดูข้อที่1นะคะข้อที่1อย่างที่คุณครูบอกไปว่าพยัญชนะนะคะเขากำหนดพยัญชนะเป็นรูปภาพมานะคะเพราะฉะนั้นเราต้องแปลจาก รูปภาพก่อนนะคะว่า รูปภาพนี้นะคะใช้พยัญชนะตัวอะไรจากรูปที่นักเรียนเห็นเป็นไก่เพราะฉะนั้นแทนกอไก่กอไก่นะคะบวกกับสระเอนะคะอ่านว่ากอเอเกแต่เวลาเขียนลูกแต่เวลาเขียนนักเรียนต้องดูที่บริบทของสระนะคะสระเอเวลาเขียนนะคะบริบทของสระเอเนี่ยเวลาเขียนจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เวลานักเรียนเขียนเป็นคำนักเรียนต้องเขียนอะไรคะเขียนสระเอก่อนแล้วตามด้วยกอไก่กอเออ่านว่าเกนะคะ ได้เกแล้วมาดูค่ะมาดูด้านหลังนะคะเป็นอะไรลูก เกอะไรคะ เกอะไรลูก เป็นเด็ก น้อยนะคะพายอะไรอยู่คะพายเรือนะคะเรือนะคะ เรือ แทนด้วยรอเรือแล้วก็บวกกับสระเอนะคะเหมือนเดิมดูที่บริบทของสระเอนะคะว่าสระเอมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหม นักเรียนก็เขียนสระเอก่อนแล้วตามด้วยรอเรือนะคะอันเนี้ยเขาเรียกว่าการเขียนประสมคำนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปข้อที่2นะคะ ทหารนะคะ ทหารแทนด้วยตัวอะไรลูก แทนด้วยทอทหารนะคะบวกกับอะไรคะประสมด้วยสระอะสระอะจะอยู่ด้านหลังพยัญชนะอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำนี้นักเรียนเขียนตรงตัวเลยลูกนะคะทอ ประสมกับสระอะนะคะ ได้คำว่าทะต่อไปลิงลิงแทนด้วยอะไรคะลอลิงบวก ประสมกับสระเอสระเออยู่ตำแหน่งหน้าเพราะฉะนั้นเขียนสระเอลงไปก่อนนะคะแล้วตามด้วยลอลิงนะคะ คำนี้สะกดได้ว่าทออะทะลอเอเลทะเลนะคะเห็นไหมเมื่อนำมาผสมหรือรวมกันแล้วมันจะเกิดคำที่มีความหมายขึ้นนะคะ ไปต่อกันที่ข้อ3นะคะข้อ3พยัญชนะนะคะพยัญชนะ ตัวนี้คืออะไรลูก มอม้าใช่ไหมคะมอม้าผสมด้วยสระอะใช่ไหมคะ สระอะจะอยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นคำนี้ก็ตรงตัวเหมือนกันมออะอ่านว่า มะใช่ไหมคะ ต่อไปลอลิงผสมด้วยสระอิลออิลิเพราะว่าสระอิจะอยู่ด้านบนพยัญชนะใช่ไหมคะ คำนี้ตรงตัวเลยนะคะ มออะมะลออิลิมะลินะคะ ต่อไปค่ะนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นรูปของอะไรลูก ให้นักเรียนดูที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าฝาใช่ไหมคะ ฝาหม้อใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะแทนด้วยฝอฝาผสมด้วยสระอาฟองอาอ่านว่า ฝาใช่ไหมคะ ฟองอาอ่านว่า ฝา ต่อไปดูพยัญชนะค่ะ รูปนี้คือชอช้างชอบวกกับสระอี รวมกันเป็น ชา ฝา ชีนะคะฝาชี ฝาชีนะคะต่อไปค่ะ เป็นรูปไก่แทนกอไก่ผสมด้วยสระอาอ่านว่า กะ นะกะ กออากะตรงตัวเลยเพราะว่าสระอะนะคะจะอยู่ด้านหลังพยัญชนะนะคะ ต่อไป เป็นรูปลิงก็แทนลอลิงนะคะลอลิง ผสมด้วยสระอา เป็นลออา ลานะคะลออาลานั่นเองนะ คำนี้จึงอ่านว่า กะลากออะกะลออาลานะคะต่อไปค่ะอีก2ข้อนะคะ อีก2ข้อ ต่อไปเป็นรูปอะไรลูก อันนี้ให้มองเป็นรูปอ่างนะคะอ่างก็คือออ่างผสมด้วยสระอีอ่านว่าออี อีนะคะออี อีนะคะต่อไปเป็น กอไก่เก่งมากค่ะกอไก่ ผสมด้วยสระอา จึงได้คำว่า อีกาออีอีกออากาอีกานะคะ ต่อไปคำสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปทำ แบบทดสอบนะคะเก็บคะแนนกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรูปของอะไรเอ่ยลูก แหวนแหวนแทนวอแหวนนะคะวอแหวนผสมด้วยสระเอ อ่านว่าวอเอเวแต่เวลาเขียนนักเรียนต้องดูบริบทของสระเอนะคะสระเอจะอยู่ด้านหน้าพยัญชนะนะคะเวลาเขียน วอเอเวนะคะแล้วก็มาดูนะคะ ต่อไปเป็นลอลิงผสมด้วยสระอาอ่านว่าเวลานะคะ เวลาวอเอเวลออาลานะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะเป็นการทบทวนนะคะการประสมคำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบทดสอบนะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะในระหว่างที่ คุณครูอ่านโจทย์เนี่ยนักเรียนสามารถที่จะทำลงใน แบบทดสอบด้านล่างเลยนะคะ ทำแบบทดสอบด้านล่างได้เลยโดยนักเรียนนะคะไปติ๊กข้อที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบทดสอบกัน
ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูข้อสอบนะคะ เก็บคะแนนกลางภาคเรียนที่1นะคะ ของเราในวิชาภาษาไทยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำแบบ ข้อสอบนะคะ เก็บคะแนนนะคะ เดี๋ยวมาดูคำชี้แจงนะคะ ในการทำข้อสอบก่อนนะคะ คำชี้แจงของเราก็คือ
ข้อสอบนะคะจะเป็นแบบปรนัยแบบ 3 ตัวเลือกก็คือกอไก่ขอไข่และคอควายนะคะจำนวน 15 ข้อนะคะ แต่ละข้อจะมีเพียงอาจจะมีคำตอบนะคะที่ถูกต้องเพียงแค่ข้อเดียวนะคะให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะในแบบทดสอบนะคะโดยการติ๊กนะคะเพียงแค่ข้อเดียวนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะมีการอ่านโจทย์หรืออ่านคำถามให้นักเรียนฟังส่วนตัวเลือกกอไก่ขอไข่และคอควายนะคะอันเนี้ยให้นักเรียนพยายามอ่านนะคะคิดและวิเคราะห์นะคะว่าข้อไหนถูกนะคะให้เลือกตอบข้อที่ถูกต้อง ทีนี้คำชี้แจงนะคะคุณครูจะชี้แจงในวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะทีนี้มาดูนะคะแบบทดสอบของเรานะคะ พร้อมหรือยังลูก ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเรามาดูแบบทดสอบนะคะในข้อที่ 1 ข้อ 1 พยัญชนะไทยมีกี่ตัว ให้นักเรียนเลือกตอบเลยค่ะ เลือกได้แล้วนะคะคุณครูไปต่อที่ข้อ 2 ข้อ 2 พยัญชนะใดอ่านออกเสียงต่างกัน ได้หรือยังลูก ตอบได้แล้วนะคะให้นักเรียนเลือกตอบนะคะข้อที่ถูกต้องนะคะเพียงแค่ข้อเดียวนะคะ ไปต่อกันที่ข้อ 3 ข้อ 3 พยัญชนะใดอ่านออกเสียงเหมือนกัน ได้คำตอบแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 พยัญชนะถอ หรือถอถุง มาก่อนพยัญชนะใด ข้อที่ 5 การแบ่งสระตามการออกเสียง แบ่งได้กี่ชนิด ให้นักเรียนเลือกตอบเลยนะคะ ได้แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูที่ข้อ 6 กันต่อนะคะนักเรียนเลื่อนนะคะเลื่อนข้อให้ตรงกับ โจทย์ที่คุณครูอ่านเลยนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ วรรณยุกต์ไทยมีกี่รูปและมีกี่เสียง เลือกตอบได้หรือยังคะลูก ไปต่อกันที่ข้อ 7 นะคะ ข้อ 7 ตัวเลขไทยมีทั้งหมดกี่ตัว ข้อที่ 8 ตามาหารูปู มีคำที่สะกดด้วยสระอากี่คำ ได้หรือยังคะ ได้แล้วคุณครูไปต่อที่ข้อ 9 กันเลยนะคะ ข้อที่ 9 เวลาเขียนสระเอ จะเขียนไว้ด้านใดของพยัญชนะ ต่อกันที่ข้อ 10 เลยนะคะ ยอ อา ทอ อา ขอ อา อ่านว่าอย่างไร เลือกตอบได้หรือยังคะลูก ถ้าได้แล้วนะคะ คุณครูไปต่อที่ข้อ 11 นะคะ ข้อ 11 ประโยคใดมีสระอุประสมอยู่ด้วย นักเรียนอย่ามัวแต่ฟังคุณครูอ่านโจทย์ให้เพลินๆนะคะ นักเรียนต้องตอบนะคะ เลือกตอบลงไปในข้อที่ถูกต้องด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนนะคะไม่ตอบคะแนนมันจะไม่ได้รวมให้นักเรียนนะ เพื่อเป็นการรักษาคะแนนนะคะ นักเรียนต้องตอบนะคะทุกข้อเลย ไปต่อกันที่ข้อ 12 เลยนะคะ ข้อที่ 12 ประโยคต่อไปนี้ ข้อใดประสมด้วยสระอีมากที่สุด เลือกตอบได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปไปดูที่ข้อ 13 กันต่อเลยค่ะนักเรียน ข้อที่ 13 ต่อเลยนะคะ ข้อที่ 13 ข้อใดมีสระต่างจากพวก เลือกตอบได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 14 ข้อใดมีสระตรงกับคำว่าถือ ต่อไปข้อที่ 15 นะคะ จะเป็นข้อสุดท้ายนะคะสำหรับแบบทดสอบนะคะในวันนี้นะคะ ข้อที่ 15 ข้อใด ขออภัยค่ะคำในข้อใดประสมด้วยสระโอ เลือกตอบได้แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆนะคะ แบบทดสอบที่นักเรียน ทำไปนะคะ ทั้งหมด 15 ข้อนี้นะคะ จะถูกคิดเป็นข้อละ 1 คะแนนนะคะ เดี๋ยว คะแนนเนี่ยนะคะ จะถูกรวบรวมแล้วก็ส่งมาให้ครูเกิลนะคะทางอีเมลนะคะ เพราะฉะนั้นครูเกิลเนี่ยจะนำคะแนนเหล่านี้นะคะ ไปกรอกนะคะเป็นคะแนนเก็บนะคะ ใน การทดสอบครั้งที่1นะคะ และยังมีแบบทดสอบอีก1ครั้งนะคะ แต่ว่าจะเป็นบทเรียนไหนนั้นนะคะ นักเรียนต้องติดตามนะคะ เมื่อเราทำแบบทดสอบนะคะ ครบทั้ง 15 แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะจบนะคะ หรือว่าเราจะจากกันไปนะคะสำหรับวันนี้นักเรียนอย่าลืมไปทำนะคะ แบบประเมินนะคะ ว่านักเรียนชอบหรือมีความพึงพอใจนะคะ ต่อแบบ บทเรียนนี้มาก หรือ น้อยเพียงใดนะคะ อย่าลืมเข้าไปทำแบบประเมินนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอตัวนะคะ จบนะคะ การสอนแล้วก็การทดสอบออนไลน์นะคะ ในครั้งนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ในบท เรียนหน้านะคะ เราจะกลับไปเรียนตามปกตินะคะ ในแบบฝึกหัดนะคะ ที่เราเคยเรียนเหมือนสัปดาห์ก่อนๆนะคะ และในสัปดาห์ต่อๆไปนู้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาแจ้งนะคะ เกี่ยวกับการทดสอบเก็บคะแนนในครั้งที่2นะคะ ในครั้งต่อไปในวันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอยากจะฝากนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ ความรู้นะคะ ในแต่ละครั้งในแต่ละวันนะคะ ที่เราเรียนมาเนาะเพื่อประโยชน์ต่อตัวของนักเรียนเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ